เขาคิ้วเขาคิ้วโฆษณาเนี่ยเส้นเจ้าแซบเนี่ย
ได้บักได้มันถึงเลขลอตเตอรี่นะเฮ้ยแจ็คพอตสกลนคร แจ็คพอตสกลนครนะเฮ้ย
ไม่ต้องเอาขึ้นมาดอก
แล้วก็ถึงรางวัลพิเศษ
เห็นไหมบอกอีเบิร์ดไม่ต้องเอาขึ้นมา ภาพภาพเนี่ยไม่ต้องเอาขึ้นมา เข้าใจไหม เข้าใจไหม รู้จักอธิการบดีปะ บ่รู้จักกันปะอ่าโยเสือ ตรวจสอบได้ครับ โรงเรียนเซนต์โยเซฟ สกลนครหม่องเดียวเด้ หม่องเดียวเด้ บ่มีเด็กฝากครับ ถ้ามีเด็กฝากกูให้เตะปาก อีเบิร์ดเลย เข้าใจไหม เข้าใจไหมมืออื่นเนี่ยสุย่างไปเตะปากมันเลย แล้วเอาแนวทุบหัวมันเนี่ย เข้าใจไหมถ้ามีเด็กฝากเนี่ย คือกูทุบหัวเมียเนี่ย นะ เข้าใจไหมเฮ้ย ประพจน์ช่างดี ประพัฒน์ช่างดี ปิยพรธานีเนียม นะได้บรรดาสั่งโรงเรียนมานะ นะเข้าใจไหมเฮ้ยประเทืองการโรงเรียน นะเข้าใจไหม ตรวจสอบได้ครับ โรงเรียนเซนต์โยเซฟ สกลนครหม่องเดียวเด้ หม่องเดียวเด้ บ่มีเด็กฝากครับ ถ้ามีเด็กฝากไว้เตะปาก อีเบิร์ดเลย เข้าใจไหม เข้าใจไหมมืออื่นเนี่ยสุย่างไปเตะปากมันเลย แล้วเอาแนวทุบหัวมันเนี่ย เข้าใจไหมถ้ามีเด็กฝากเนี่ย คือกูทุบหัวเมียเนี่ย นะ เข้าใจไหมเฮ้ย ประพจน์ช่างดี ประพัฒน์ช่างดี ปิยพรธานีเนียม นะได้บรรดาสั่งโรงเรียนมานะ นะเข้าใจไหมเฮ้ยประเทืองการโรงเรียน นะเข้าใจไหม ลูกน้อง มันหลายไปไหนแล้ว ลูกพี่เส้นอัตโนมัติ ที่เพิ่งสั่งถ้าเป็นเรื่องจริงนะ แค่นั้นแหละ สั่งใหญ่ก็บักสรพงษ์ชาตรีไปเลย เส้นอัตโนมัติ มือเอิ้นไปเอายุทหารเอ่อ ยุทธนาคารทหารไทย เข้าใจไหมมองสร้างกันนะ สร้างใหญ่กว่าบักสรพงษ์ชาตรีไปเลย ใหญ่กว่านั้น ใหญ่กว่าบักเฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์ใหญ่กว่าวัดร่องขุน ใหญ่กว่าเจ้าแม่กวนอิมมึงสร้างใหญ่ไปเลย ฟันซื้อที่เลยวันนี้ ฟันซื้อที่เลยวันนี้ วันนี้นอนหนู ฟันซื้อที่เลยวันนี้ ฟันซื้อที่เลยวันนี้ วันนี้นอนหนู ลูกนะ มันแล้วไหนล่ะ ลูกพี่เส้นอัตโนมัติ ที่มึงสั่งถ้าเป็นเรื่องจริงนะ แค่นั้นละ สั่งใหญ่ก็แบบสรพงษ์ชาติไปเลย เส้นอัตโนมัติ มึงเอิ้นไปเอาโยทหารเอ่อ โยธนาคารทหารไทย เข้าใจไหมมองสั่งนะ เอาดอก ค้างคาวออกมา ให้มันทำแบบนี้ จัดสวนให้มันยิ่งใหญ่กว่าพืชสวนโลก แต่ต้องมีไอคิวไอ้เย็ดแม่มึงไอ้ควาย เอาดอก ค้างคาวออกมา ให้มันทำแบบนี้ จัดสวนให้มันยิ่งใหญ่กว่าพืชสวนโลก แต่ต้องมีไอคิวไอ้เย็ดแม่มึงไอ้ควาย ลูกนะ มันแล้วไหนล่ะ ลูกพี่เส้นอัตโนมัติ ที่มึงสั่งถ้าเป็นเรื่องจริงนะ แค่นั้นละ ไปเอาอยู่ที่
ธนาคารทหารไทยที่เดียวนะ ทหารไทยที่เดียวนะ
แล้วก่อนหน้านั้น พวกมึงพากันไล่เรียอะไร ผ่านเสือ ชาแนลแต่ละช่อง ไอ้เย็ดแม่มึงคนไทยหัวควยไอ้โคตรแม่มึงเอ้ยคนไทยหัวคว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 ยไอ้เย็ดแม่มึงเอ้ยคนไทยหัวควยที่อยู่ต่างแดนด้วยคนไทยหัวควย ไอ้เย็ดแม่มึงเอ้ย แล้วก่อนหน้านั้น พวกมึงพากันไล่เรียอะไร ผ่านเสือ ชาแนลแต่ละช่อง ไอ้เย็ดแม่มึงคนไทยหัวควยไอ้โคตรแม่มึงเอ้ย คนไทยหัวควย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 ไอ้เย็ดแม่มึงเอ้ยคนไทย หัวคุยที่อยู่ต่างแดนด้วยคนไทยหัวคุย ไอ้ยัดแม่มึงเลย ลูกนะ มันแล้วไหนล่ะ ลูกเพจเส้นอัตโนมัติ ที่เพิ่งสั่งถ้าเป็นเรื่องจริงนะ แค่นั้นละ สั่งไงก็แบบสารพงชาติไปเลย เส้นอัตโนมัติ มึงเอิ้นไปเอายุทธหารเอ่อ ยุทธนาคารทหารไทย เข้าใจไหมมองสั่งนะ สร้างใหญ่กว่าบักสรพงษ์ชาตรีไปเลย ใหญ่กว่านั้น ใหญ่กว่าบักเฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ใหญ่กว่าวัดลงขุน ใหญ่กว่าเจ้าแม่กวนอิมมึงสร้างใหญ่ไปเลย
ตัวนี้คงไว้นะตัวนี้คงไว้ ฟ้านซื้อที่ไปเลยอ่าล่ะ มึงดูลูกพี่กูดีๆนั่นละแบบนี้ละ อ่าดอกชวนชมนะอ่านั่นละ มึงไปหาซื้อมา ต้นอะไรที่มันแพงๆ
ที่สุดในโลก ซื้อมาตั้งไว้ ไปให้คนกราบไหว้บูชา สิ่งไหนที่มันไม่เห็นเข้าใจหรือเปล่าไอ้เย็ดแม่มึง ตรวจสอบได้ครับ โรงเรียนเซนต์โยเซฟ สกลนครหม่องเดียวเด้ หม่องเดียวเด้ บ่มีเด็กฝากครับ ถ้ามีเด็กฝากไว้เตะปาก อีเบิร์ดเลย เข้าใจไหม เข้าใจไหมมือเนี่ยสุย่างมันเตะปากมันเลย แล้วเอาเนี่ยทุบหัวมันเนี่ย เข้าใจไหมถ้ามีเด็กฝาก คือกูทุบหัวเมียเนี่ย นะ เข้าใจไหมเฮ้ย ประพจน์ช่างดี ประพัฒน์ช่างดี ปิยพรธานีเนียม นะได้บรรดาสั่งโรงเรียนมานะ นะเข้าใจไหมเฮ้ยประเทืองการโรงเรียน นะเข้าใจไหม ต่อไป เอาสองสร้างเนี่ยมาด้วย
มึงแดกกันเท่าไหร่เฮ้ย บ้านสองหลังเนี่ย ถึงไปยาไว้เนี่ย ใบขออนุญาตที่ไหน ไล่ตั้งแต่สูจิบัตรหอดบอกเงาวันเนาะ เอาทรัพย์ธรณีวิทยาขึ้นมา เอาในหัวกูสแกนลงไปจนหอดพื้นโลกไปเลย เฮ้ยไปจ่อลงไป มองนี่ เฮ้ยไปกินมองนี่จ่อลงไปนั่นละมีน้ำมันบ่ มีบ่
มีบ่ คุยเอ้ย บักโคตรแม่มึงเอ้ยบักแบ็คแดดหัวคุยเอ้ยบักโคตรแม่มึงเอ้ยบักคุยเอ้ย สมพ่อมึงเหรอนะบักคุยเอ้ย บักโคตรแม่มึงเอ้ย เอาไป เอาสองสร้างเนี่ยมาเลย
มึงแดกกันเท่าไหร่เฮ้ย บ้านสองหลังเนี่ย ถึงไปยาไว้เนี่ย ใบขออนุญาตที่ไหน ไล่ตั้งแต่สูจิบัตรหอดบอกเงาวันเนาะ
สแต็กเลย
เอาทรัพย์ธรณีวิทยาขึ้นมา เอาในหัวกูสแกนลงไปจนหอดพื้นโลกไปเลย เฮ้ยไปจ่อลงไป มองนี่ เฮ้ยไป กินมองนี่จ่อลงไปนั่นละมีน้ำมันบ่ มีบ่
มีบ่ คุยเอ้ย บักโคตรแม่มึงเอ้ยบักแบ็คแดดหัวคุยเอ้ยบักโคตรแม่มึงเอ้ยบักคุยเอ้ย สมพ่อมึงเหรอนะบักคุยเอ้ย บักโคตรแม่มึงเอ้ย
แดกเราหลายจะเป็นบ้าเลย เว้นกินเรากันเราต้มมาจากภาคเหนือเลย
จะเป็นบ้าเลย เข้าใจไหม ดีแล้วว่าถึงกูแตะเลย ออกมาดูมึงงานสอบเฮ้ย ไอ้มูกูเบิ้งด้วยเฮ้ย ไอ้เบิ้งด้วยนั่นแหละ วางลงไป เดี๋ยวกูเล่นไอ้เบิ้งดีแล้วมึงมาตายแล้วคุย โคตรแม่มึงเอ้ย คุยเอ้ย บักงัวเอ้ย เอาขึ้นมา เพชรเมามามัวเอ้ย เอาขึ้นมา ดีแล้วมึงมาตายเลย เข้าใจไหมสกลนคร คุยเอ้ย บักงัวเอ้ยบักโคตรแม่มึงเอ้ย
แดกเราหลายจะเป็นบ้าเลย เว้นกินเรากันเราต้มมาจากภาคเหนือเลย
จะเป็นบ้าเลย เข้าใจไหม ดีแล้วว่าถึงกูแตะเลย ออกมาดูมึงงานสอบเฮ้ย ไอ้มูกูเบิ้งด้วยเฮ้ย ไอ้เบิ้งด้วยนั่นแหละ วางลงไป เดี๋ยวกูเล่นไอ้เบิ้งดีแล้วมึงมาตายแล้วคุย โคตรแม่มึงเอ้ย คุยเอ้ย ต่อไปเฮ้ย เอาอุทยานที่มาวัฒนาขึ้นมา ดมกาวไรเลย ดีแล้วดีแล้วมึงอ่ะกูมาเตะอยู่หัวสะพานน่ะ หัวสะพานมันก้อยเฮ้ย ดีแล้วเข้าใจไหม คุยเอ้ย สกงอกเสียงเงี้ยอยู่ บักบ้าสี่โคตรแม่มึงเอ้ย คุยเอ้ย ต่อไปเอ้ย เอาอุทยานที่มาวัฒนาขึ้นมา ดมกาวไรเอ้ย ดีแล้วดีแล้วมึงอ่ะกูมาเตะอยู่หัวสะพานน่ะ หัวสะพานมันก้อยเอ้ย ดีแล้วเข้าใจไหม คุยเอ้ย สกงอกเสียงเงี้ยอยู่ บักบ้าสี่โคตรแม่มึงเอ้ย คุยเอ้ย
อีโอลิฟมาเด้อ ไอโอลิฟกูเลยอ่ะผู้สาวโอลิฟ มึงอยู่ไสเลยเนี่ยสุจิบัตรน่ะ สุจิบัตรออกมา ถ้าเป็นล้านมันนี่เนี่ย มึงจะเบิ่งดีๆนะ ถ้าเบิ่งดีๆนะสองคนเนี่ย อีโอลิฟมาเด้อ ไอโอลิฟกูเลยอ่ะผู้สาวโอลิฟ มึงอยู่ไสเลยเนี่ยสุจิบัตรน่ะ สุจิบัตรออกมา ถ้าเป็นล้านมันนี่เนี่ย มึงจะเบิ่งดีๆนะ ถ้าเบิ่งดีๆนะสองคนเนี่ย นั่นละแค่นั้นแหละครับเออ อีโอลิฟมาเด้อ ไอโอลิฟกูเลยอ่ะผู้สาวโอลิฟ มึงอยู่ไสเลยเนี่ยสุจิบัตรน่ะ สุจิบัตรออกมา ถ้าเป็นล้านมันนี่เนี่ย มึงจะเบิ่งดีๆนะ ถ้าเบิ่งดีๆนะสองคนเนี่ย แดกเราหลายจะเป็นบ้าเลย เว้นกินเรากันเราต้มมาจากภาคเหนือเลย จะเป็นบ้าเลย เข้าใจไหม ดีแล้วมาถึงกูแตะเลย ออกมาดูมึงงานศพเลย
ตายแล้วครับ
ไอ้มูกูเบิ่งด้วย ไอ้เบิ่งด้วยนั่นละ
ลูกพี่ ลูกพี่นอน
ตายเจ็ดมื้อวะ เจ็ดมื้อค่อยฟื้นนะอ่ะ ที่เราเขามาสั่งยกมือไหวแล้วนะ ที่เราขี่รถคันนี้มาเนี่ยเออ ยังมีชีวิตอยู่กันวะมีอยู่กันวะอ่าละอ่าละ
ต่อไปสู้ได้นั่งรถเข็นเซลฟี่ไว้แต่ละคนน่ะ เด้อ กูมันบ่มีกระดูกเข้าใจไหมตอนนี้นะ เด้อเข้าใจไหมเด้อ สู้จำได้ปะ สู้จำได้ปะ นักมวยไทยบักเด็กนึงอ่ะ
เดี๋ยวกันบักอีหยังก็ให้เดี๋ยวกัน บักข้างข้าวนะว่าแม่น บักอีหยังก็อ่าบักอันนี้นะอ่า อ่านักมวยเก่าที่เป็นทหารนะอ่า อ่าละอ่าละละ กูจำไม่ได้แล้วกูจำไม่ได้แล้วบักใดเนี่ยอ่าละ นะ
จำไว้เด้อ
ถึงกูเตะขาหัก
เข้าใจไหม เด้อเอากูมาเฮ้ย ของทรงชัยรัตนสุบรรณเด้อเฮ้ย เอากูวะ สิ้นปีนี้กูมาตีเด้อเฮ้ย สมรักคำสิง กูเคยใส่เหตุการณ์ไปแล้วเด้อเฮ้ย เอากูมาเฮ้ย รุ่นพินเวทเด้อน้ำหนักกู
เบ เบโต ดอท คอม บราซิเลียนเข้าใจไหม
น้ำหนักกูเด้อ เด้อมึงไปสแกนเบิ่งละว่าซั่น
กูไปโรงพยาบาล อนามัยบ่ได้กูไปหาหมอมื้อนี้บอกว่า กระดูกกูบังได้นี่ละเล่า ถือบักซักเตะเอามื้อนั้นแล้วเออเป็นจังไดล่ะสูโอ้ย กูก็บ่รู้คือกันแล้วครับ เข้าใจไปเด้อบุญเรื่องพอที่รัก ยังโชคดีดินี่ ส่วนกันซ้อมมวยข้างหลังบ้านเออไปเฮาไปซ้อมมวยหลังบ้านไปบ่มีแนวเฮ็ดเออ ใส่ละบักใดละมาฟิตฟิตใส่มั่งฟิตฟิตใส่บักอดิศักดิ์ น้อยลูกบอกกอดสิเกเออบักน้อยว่าสิ ว่าสิมาฟิตใส่กันนี่นะส่วนกันนะ เออ นี่แล้วเดินนี่แล้วครับเออให้บักนี่กาฬสินธุ์มากินเหล้าเมา เออ นอนเอเลดอลาดเห็นไว้กูก็บอกว่าขาตายก็เอาหนึ่งหกหกเก้ามาได้วะเออ แล้วถ้าสู้แล้วสู้ที่มาใส่ทองปลอมแล้วถ้าสู้แล้ว เออ กูไม่ได้รู้เรื่องน้ำสู้เด้อเออ เข้าใจไหมล่ะเออ เข้าใจไหมล่ะเฮ้ย กระดูกเล่ากระดูกเล่าแล้วครับ เออ บักได้ละมือนั่น เฮ้ยกูไม่รู้แล้วเออ
ลูกพี่ ลูกพี่นอนตายเจ็ดมื้อเนาะ
เจ็ดมือค่อยเฟื่อนนะอ่ะ ที่เราเขามาสั่งยกมือไหวแล้วนะ ที่เราขี่รถคันนี้มาเนี่ยอ่ะ ยังมีชีวิตอยู่วะมีอยู่วะอ่าละอ่าละ
ต่อไปสู้ได้นั่งรถเข็นเซลฟี่ไว้แต่ละคนน่ะ เด้อ กูมันบ่มีกระดูกเข้าใจไหมตอนนี้เด้อ เด้อเข้าใจไหมเด้อ สู้จำได้ปะ สู้จำได้ปะ นักมวยไทยออกเด็กนั่นน่ะ
เดี๋ยวกันบักอีหยังก็ให้เดี๋ยวกัน บักข้างข้าวนะว่าแม่น บักอีหยังก็อ่าบักอันนี้นะอ่า
กูไปไกลแล้วตอนนี้
อ่านักมวยเก่าที่เป็นทหารนะอ่า อ่าละอ่าละละกูจำไม่ได้แล้วกูจำไม่ได้แล้วบักใดเลยอ่าละ
เด้อจำไว้เด้อ
ถึงกูเตะขาหัก
เข้าใจไหม เด้อ เอากูมาให้ ของทรงชัยรัตนสุบัติเด้อเฮ้ย เอากูวะ สิ้นปีนี้กูมาตีเด้อเฮ้ย สมรักคำสิง กูเคยใส่เห็ดกาดมาแล้วเด้อเฮ้ย เอากูวะเฮ้ย รุ่นพินเวทนะน้ำหนักกู
เบ เบโต ดอท คอม บราซิเลียนเข้าใจไหม
เอาบักกินหินขึ้นมาด้วยเฮ้ย ไล่สูจิบัตรบักกินหินนะ
กับกับบักนี่ได้แล้วกันเอาตัวกระดิกเนี่ย อันนี้บักกินหินบักที่เป็นอาหารนั่งเบิ้งอ่ะ สุดท้ายเบเบโต้นั่นละไล่เบิ้งเข้าใจไหมแค่นั้นละ ไล่เบิ้งดีๆนั่นละว่างหน้าจอลง
เอาบักกินหินขึ้นมาด้วย ไล่สูจิบัตรบักกินหินนะ
กับกับบักนี่ได้แล้วกันเอาตัวกระดิกเนี่ย อันนี้บักกินหินบักที่เป็นอาหารนั่งเบิ้งอ่ะ สุดท้ายเบเบโต้นั่นละไล่เบิ้งเข้าใจไหมแค่นั้นละ
เอาบักกินหินขึ้นมาด้วย ไล่สูจิบัตรบักกินหินนะ
กับกับบักนี่ได้แล้วกันเอาตัวกระดิกเนี่ย อันนี้บักกินหินบักที่เป็นอาหารนั่งเบิ้งอ่ะ
ผู้ใด บักดอทคำได้บุญเด้คิดว่าจะคว้างคักตอนนี้เราบอกเออ
สุดท้ายเบเบโต้นั่นละไล่เบิ้ง
บักดอทบักพดบักแพทบอกว่ามึงอย่าไปยุ่งกับบักสากห่วย
เข้าใจไหมแค่นั้นละ
กูเฮ็ดไว้แต่โดนแล้วเข้าใจไปเออ เข้าใจไป เฮ้ยเอาวันที่กูสงสัยขึ้นมานะ ผู้ใดมาแลนเตะฟุตบอลสนาม สนามนี่วะ กูคือบ่ได้ใส่สตาร์ทมาเตะวะ อยู่เดินกูเตะตะกร้อนี่ไหม เออ สนามกีฬาโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคารนี่ไหมหม่องซุมเฮาเล่นยิงลูกแก้วนี่ไหมเนาะ ยิงแบบนี้เนาะเออ เข้าใจไปเออ โอ้ยบักสักเก่งกับหมู่เลยเนาะที่สุดในโลกเนาะพี่แม่ นิ้วมันเออเพีย เพียนิ้วมันเออ อ่อนคือหยังพี่ เข้าใจไหม <coughs> ไอ้เสียนี่ <coughs> เข้าใจไหมเออ อ่อนกับหมู่นี่นี่ครับแล้วก็ปล่อยไว้ เข้าใจไหมเออ อ่อนกับหมู่นี่ที่สุดในโลกเนาะ สงสัยจะเรียนเตะเรียนแล้วเนาะเออเข้าใจไหมล่ะ นะ เราเลยไปถามหาบักไหนมันลักเงินแม่มากเลยนั่น บักน้อยๆ เออที่มันนอนมาหลับนะ แล้วมันส่งผู้ใดก็มา ส่งส่งแย่มันมาเป็นพนักงานธนาคาร เออเพิ่นเลยว่าถ้ามึงสอบได้ก็สอบได้ไปเลยนะอันนี้ครับ อยุ่เจริญเฮาเต็นเอออย่ามั่วนะครับเด้อ เข้าใจไหมล่ะดอทคอมในบุญเด้ย
เข้าใจไหมล่ะจะมาบริหารสมองคนได้ยังไงเนาะ เข้าใจไหมล่ะเออ พวกกูบ่มีความรู้เดี๋ยวพวกกูไปเป็นเลขาเนาะเออ พวกกูลาออกบ่ให้ลาออกเนาะเออ บ่แม่นคือคนบางคนเนาะ ตะกี้เขาไปเรียนเนาะโกงฮอตไมเคิลเฟลป์ไหมเออ โกงไมเคิลเฟลป์เนาะ ส่วนเขาจะมาลงทุนเนาะเคเบิลทีวีเออ เขาจะไปล่ะวุฒิศักดิ์ทวีชัยบอกพ่อตัวนี้นะเฮ้ยเด้อ รู้จักไมเคิลเฟลป์ปะ ไม่รู้จักกันปะ สิบสามเหรียญทองนะอ่าเอสอ่าบ่แม่นโอลิมปิก โอลิมปิกเข้าใจไหม นะ เข้าใจไหมเลย นะ เข้าใจไหมล่ะ เข้าใจไหม นะเดี๋ยวเราจะปล่อยยาวๆนี่นี่
เฮ้ยเอาวันที่กูสงสัยขึ้นมานะ ผู้ใดว่าแลนเตะฟุตบอลสนาม สนามนี่วะ กูคือบ่ได้ใส่สตาร์ทมาเตะวะ อยู่เดินกูเตะตะกร้อนี่นะ เออ สนามกีฬาโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคารนี่นะบอกที่เขาเล่นยิงลูกแก้วนี่นะ ยิงแบบนี้เนาะอ่า เคยไปเออ เว้ยบักซักเก่งกับมูเลยนะที่สุดในโลกนะพี่แม่ นิ้วมันเอออย่า เฮียนิ้วมันเออ อ่อนคือยังดิ เข้าใจไหม
<laughs>
ไอ้ซื้อนี่ เข้าใจไหมเออ
บ่แล้ว
อ่อนกับมูนี่นี่ครับแล้วก็ปล่อยไว้
ย่านเขาเจ้าเขาเจ้าไล่ออกสำนักพระราชวังเด้อเออ
เข้าใจไหมเออ อ่อนกับมูนี่ที่สุดในโลกนะ สงสัยในแลนเตะเล่นแล้วนะเออ
บ่ยอมรับความจริงเออ
เข้าใจไหมล่ะ นะ เราเลยไปถาม
เดี๋ยวก่อน เอ้ยอีเดือนมึงใส่เดือน ที่ว่าย้ายไปอยู่ก่อนนั่นน่ะ เอาอีเดือนมาด้วยที่ว่าที่กูบอกกับมันน่ะย้ายไปอยู่ก่อนนั่นเดี๋ยวเขาเจ้าสิไล่กูออก ถ้าไล่กูออกนะกูเรียนสูงๆมากเออ ว่าจัดการมันเองนะนั่งขาไฟห่างเปล่าดินี่นี่เราได้บอกเขียนอีสายนะเออ คนของสำนักพระราชวังเนาะเออตะกี้เออ แล้วถ้าสู้แล้วเออ กูย้ายออกไปหมดแล้วนะ เขาอีเดือนเขาบอกโขบ่นี่ บ่ตายนั่นทาว่าตายนะ เข้าใจไหมสู้ถึงตัวมันเนี่ยให้มันโกย เอาใช่ยาเก่าเด้ เออ เข้าใจไหม ตัวว่าตายเนี่ยน่ะ เออ
แล้วกัน เอ้ยอีเดือนมึงใส่เดือน ที่ว่าย้ายไปอยู่ก่อนนั่นน่ะ เอาอีเดือนมาด้วยที่ว่าที่กูบอกกับมันน่ะย้ายไปอยู่ก่อนนั่นเดี๋ยวเขาจะไล่กูออก ถ้าไล่กูออกนะกูเรียนสูงมากเลยอ่ะ
ว่าจัดการมันเองนะนั่งหาไฟห่างเบาดินี่นี่เราได้บอกเขียนดีไซน์นะเออคนของสำนักพระราชวังนะเออตะเกียแล้วถ้าสู้แล้วแก กูยายออกไปเมื่อแล้วนะ เขาอีเดือนเขาโขบ่เลย บ่ตายนั่นทำมาตายนะ เข้าใจไหมสู้ถึงตัวมันเนี่ยมันกวย เอาใช่ยังเก่าเนี่ย เออ เข้าใจไหม ตัวว่าตายนี่น่ะ เออ เฮ้ยเอาวันที่กูสงสัยขึ้นมานะ ผู้ใดว่าแลนเตะฟุตบอลสนาม สนามนี่วะ กูคือบ่ได้ใส่สตาร์ทมาเตะวะ อยู่เดินกูเตะตะกร้อนี่ไหม เออ สนามกีฬาโรงเรียนประจักษ์ศิลปะคารนี่ไหมบอกที่เขาเล่นยิงลูกแก้วนี่นะ ยิงแบบนี้นะเออ เคยไปเออ เว้ยบักซักเก่งกับมูเลยนะที่สุดในโลกนะพี่แม่ นิ้วมันเออเฮีย เฮียนิ้วมันเออ อ่อนก็ยังดิ เข้าใจไหม <coughs> ไอ้ซื้อนี่ <coughs> เข้าใจไหมเออ อ่อนกับมูนี่นี่ครับ
บักบอยไล่ได้หรอบ่บอย สำนักพระราชวังวะเออนั่นล่ะ <coughs> ไล่ไปไล่เบิ่งบักบอยดีนะ คอรอ เปลี่ยน งออ่าล่ะ เบิ่งนี่นะ นั่นแหละครับ สุภาพกันรังเกียจมันนะ เข้าใจไหมเราค่อยลอยไปนะ ค่อยลอยไปเบิ่งนะน่ะตรวจเลือดเด้อ แต่ว่าต้องตกใจ ยินน้ำเฮาก็ได้ ยุงกัดเต็มอยู่ครับครับบ่อยครับ พึ่ง เอาพ้นเลือดออกซักมาด้วย ตรวจได้หลายเที่ยวนะ อยู่อุดรธานีนี่นี่ ประกันนี่เวลาถอนแขวครับได้ บ่ยังหลายเนี่ยที่นี่
บักบอยไล่ได้หรอบักบอย สำนักพระราชวังวะเออล่ะ <coughs> ไล่ไปไล่บักบอยดีนะ คอรอ เปลี่ยน งออ่าล่ะ เบิ่งนี่นะ นั่นแหละครับ
สุภาพกันรังเกียจมันนะ
เข้าใจไหมเราค่อยลอยไปนะ ค่อยลอยไปเบิ่งนะ ตรวจเลือดเด้อ แต่ว่าต้องตกใจ ยินน้ำเฮาก็ได้ ยุงกัดเต็มอยู่ครับครับบ่อยครับ พึ่ง เอาพ้นเลือดออกซักไว้ด้วย ตรวจได้หลายเที่ยวนะ อยู่อุดรธานีนี่นี่ ประกันนี่เวลาถอนแขวครับได้ บ่ยังหลายเนี่ยที่นี่
หมอ เวลาเขาเจ้าเจาะเลือดน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะแม้กระทั่งเมียเฮาน่ะ ลูกเฮานี่ไปไสมาไส เบิ่งกล้องวงจรปิดให้ได้นะถือว่าเป็นกล้องวงจรปิดแล้วก็จ้างคนไว้เด้ เรียนโรงเรียนใดอย่าไปตีไผเด้อไผมันสู่คนเด้ เข้าใจไหมก็ไอ้พ่อยอย่าไปตีมัน แล้วก็จะแต่งเรื่องมั่วๆเด้เวลาตีกันอยู่โรงเรียนให้มาเว้าจังซั่นจังซี่ นะ เข้าใจไหมบัดที่นี่ปุ๊บ ซักเปลี่ยนได้บัดนี้ สกลนครมีหม่องสูบยาเด้หม่องหม่องดูดบุหรี่เด้ครับนะแค่นี้ล่ะ บ่เว้าหลายเด้บัดนี้อ่ะ
หมอ
สูบยาได้ลูกน้อง
เวลาเขาเจ้าเจาะเลือดน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ
แค่นี้
แม้กระทั่งเมียเฮาน่ะ ลูกเฮานี่ไปไสมาไส เบิ่งกล้องวงจรปิดให้ได้นะถือว่าเป็นกล้องวงจรปิดแล้วก็จ้างคนไว้เด้ เรียนโรงเรียนใดอย่าไปตีไผเด้อไผมันสู่คนเด้ เข้าใจไหมก็ไอ้พ่อยอย่าไปตีมัน แล้วก็จะแต่งเรื่องมั่วๆเด้เวลาตีกันอยู่โรงเรียนให้มาเว้าจังซั่นจังซี่ นะ เข้าใจไหมบัดที่นี่ปุ๊บ ซักเปลี่ยนได้บัดนี้ สกลนครมีหม่องสูบยาเด้หม่องหม่องดูดบุหรี่เด้ครับนะแค่นี้ล่ะ